ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาแล้วนะครับผม ประจำวันที่ 14 นะครับเพื่อนๆ ครับ เดือน 8 นะครับ <coughs> 2567 ครับ ครับ มาเริ่มกันนะครับ วันนี้พี่น้อยให้เด่นนะครับ ก็คือ ครับ 3 กับ 4 นะครับ เรามาดูตัวจับคู่กันนะครับ ครับ ตัวแรกนะครับเพื่อนๆ ครับ 35 นะครับผม 36 แล้วก็ 37 นะครับ 4 ก็เป็น 45 นะครับผม 46 ครับ แล้วก็ 47 นะครับ ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเพื่อนๆ พี่น้อยให้เด่น 2 ตัวนี้นะครับ 36 กับ 45 นะครับผม ครับ มาดู 3 ตัวกันต่อนะครับผม 3 ตัวนะครับก็คือให้นะครับผมก็คือ 236 นะครับผม 245 ครับผม แล้วก็ 136 นะครับผม แล้วก็ 145 นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผม ขัดใจก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ